ที่วัดจอมศรีชุมชนศรีฐานในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ทางวัดได้ทำการปิดประตูพร้อมกับติดป้ายข้อความขออภัย เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาดรุนแรงขยายวงกว้าง ทางวัดจอมศรีขอปิดวัดเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 19 กรกฎาคม 2564 พระมหาณัฐกิจ อนารโท เจ้าอาวาสวัดจอมศรีกล่าวว่า ทางวัดได้รับแจ้งจากผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขว่ามีคนในชุมชนบ้านศรีฐานซึ่งเป็นชุมชนเดียวกันกับวัดติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งผู้ติดเชื้อคนดังกล่าวได้มีไทม์ไลน์ว่าได้เข้ามาทำบุญที่วัด ทางวัดจึงได้หารือร่วมกับประธานชุมชน เนื่องจากมีความเป็นห่วงพระภายในวัดและเพื่อเป็นการเฝ้าระวังจึงได้มีมาตรการต่างๆเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของโรค เนื่องจากวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนแต่ละวันจะมีบุคคลภายนอกเข้าออกจำนวนมากทำให้ยากต่อการควบคุม ซึ่งในระหว่างการปิดวัดได้มีมาตรการต่างๆอาทิ งดการออกรับบิณฑบาตเป็นระยะเวลา 14 วัน ในการถวายภัตตาหารให้ญาติโยมนำภัตตาหารมาส่งไว้ที่บริเวณศาลาภายในวัดแล้วกลับบ้านทันทีแล้วจะมีตัวแทนรับศีลรับพร จัดให้มีอุบาสกอุบาสิกาทำหน้าที่ประกอบอาหารภายในวัด พระสงฆ์แต่ละรูปจะอยู่แต่ภายในกุฏิและออกมาปฏิบัติศาสนกิจด้านนอกตามความจำเป็น รวมทั้งจัดการสำรวจสภาพแวดล้อมภายในวัดตามมาตรฐานของกรมอนามัย
เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตน เกี่ยวกับโรคระบาดโควิดในครั้งนี้ ในการปฏิบัติตนของทางวัดโดยเฉพาะพระเณรที่อยู่ในวัดจอมศรี บ้านศรีฐาน ก็มีหลักในการปฏิบัติตนแบบง่ายๆว่าพอได้ทราบข่าวว่าทางชุมชน ได้มี เหตุการณ์ ได้รับเชื้อ โควิด และทางวัดก็ได้ปรึกษาหารือประชุมกันกับทางพระเณรและก็รวมทั้งคณะ ยาวัจกรและคณะญาติโยมว่าโดยเฉพาะท่านทางประธานชุมชนก็มีมติร่วมกันว่า ช่วงนี้ ควรงดกิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงเช่นกิจกรรมบิณฑบาต กิจกรรมขึ้นฉันรวมกันที่ศาลาการประเรียน ก็งดกิจกรรมการรับกิจนิมนต์ทั้งหลายทั้งปวงและก็ ในช่วงที่ งดกิจกรรมนี้ทางวัดก็ได้ ปิดวัด หมายความว่า ปิดประตูคือไม่ให้คนข้างนอกเข้ามา เพ่นพ่านข้างในวัดนะ
โดยหลังจากที่ครบกำหนดการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆจนครบ 14 วันแล้ว ทางวัดได้มีการพูดคุยหารือกับตัวแทนชุมชนอีกครั้ง เพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติในการป้องกันการระบาดของโรค ซึ่งที่ประชุมก็ได้มีมติให้ปิดวัดและงดการบิณฑบาตต่อไปอีก จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ส่วนในกรณีที่มีความจำเป็นต้องเปิดวัด เช่นเมื่อมีผู้เสียชีวิต ก็ต้องมีมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันการระบาดของโรค
อันนี้ทางวัดก็จะมีมาตรการโดยจะปรึกษาหารือกับทาง ประธานชุมชนว่าเราจะมีวิธีการคัดกรอง และตลอดถึงญาติโยมที่เป็นเจ้าหน้าที่ทางในชุมชน มาช่วยกันดูแล แต่ว่าจะให้ กำชับเป็นกรณีพิเศษว่าหนึ่งรักษาระยะห่าง ในการ นั่งหรือว่าในการประกอบกิจกรรม และก็จะพยายามเซฟเวลาตัวนี้ให้สั้นที่สุดจะไม่ให้ยืดเยื้อและก็ให้มันกระชับมากที่สุดให้เร็วที่สุดและก็ให้มันปลอดภัยมากที่สุด ในการจัดกิจกรรมงานศพ
การปรับวิถีปฏิบัติภายในวัดในช่วงของการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เป็นสิ่งจำเป็น เนื่องจากวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน จึงจำเป็นต้องปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยที่สาธารณสุขแนะนำไว้อย่างเคร่งครัด เพื่อให้วัดเป็นสถานที่ที่มีความปลอดภัย ไม่เป็นแหล่งแพร่เชื้อในชุมชน